สวัสดีครับ ผมนายจักรินทร์สมสา วันนี้จะมาพูดเรื่องสารกระตุ้นทั่วไปที่ได้จากพืชนะครับ ทำไมพืชถึงต้องสร้างสารกระตุ้นนะครับ จะมีหลายเหตุผลหลายประการนะครับ เหตุผลหลักๆ คือเพื่อในใช้ในการเจริญเติบโตของต้นพืช หรือการสืบพันธุ์ของพืชครับ เหตุผลรองนะครับจะเป็นสารเคมีที่มีไว้ป้องกันพวกแมลงหรือสัตว์ต่างๆ ที่จะมารบกวนในส่วนของพืช สารประเภทที่ หนึ่ง ประเภท นิวรีเนอร์จี สารประเภทที่ หนึ่ง จะเป็นสารประเภทของสารกระตุ้นประสาท สารประกอบจะประกอบด้วย เช่น กาเฟอีน ทีโอโบมีน เพื่อจะกระตุ้นในส่วนของส่วนประสาทต่างๆ สารประเภทกาเฟอีนจะอยู่ในพวกชาหรือกาแฟ หากเป็นทรีโอโบมีนจะอยู่ในช็อกโกแลต จะทำงานโดยตัวรับสารกระตุ้นจะไปบล็อกในส่วนของอะดีโนซิน จะให้อะดีโนซีนนั้นไม่สามารถรับการกระตุ้นจากส่วนสมองได้ เพื่อป้องกันการง่วงหลับ แล้วก็เพิ่มระดับของการสื่อประสาทอื่นๆครับ สารกระตุ้นประเภทต่อไปนะครับ จะเป็นสารกระตุ้นประเภทโคลิเนอร์จิก สารประกอบอัลคาลอยด์ที่จะอยู่ในนิโคติน อาโคลีน นิโคตินจะอยู่ในประเภทของยาสูบ ส่วนอะโคตินจะอยู่ในเอลเซียนัทครับ สารเหล่านั้นจะทำการเลียนแบบการกระทำของอะซิทิลโคลีนนะครับ เพื่อจะไปสร้างผลการกระตุ้น สารเหล่านั้นจะทำงานโดยการที่กระตุ้นตัวรับ แล้วก็จะเพิ่มการหลั่งของสารโดปามีน สารโดปามีนคือสารที่จะให้ความสุข สารกระตุ้นประเภทสุดท้ายจะเป็นประเภทของโมโนเอมิเนอร์จิก จะมีสารประกอบประเภทอัลคาลอยด์ โดยที่จะมีสารเคลิโทนินและสารโคเคน สารเคโรทินอนจะได้จากต้นค่ะ ส่วนสารโคเคนนะครับจะได้จากส่วนของต้นโคคา สารเคโรทินอนนะครับจะหลั่งสารโดปามีนและขัดขวางการกำจัดสารโมโนเอมีนอื่นๆนะครับ สารโมโนเอมีนจะช่วยในการสื่อความรู้สึกต่างๆ และอารมณ์ต่างๆ ในส่วนของโคเคนหรือโคคานะครับ จะจำกัดหรือกำจัดส่วนของโมโนเอมีนและเสริมสร้างการทำงานของแคโรทีนอยด์ ส่งผลให้สารสื่อประสาทโมโนเอมีนอื่นๆ มีสารกระตุ้นเพิ่มเติมครับ ก็จบไปแล้วนะครับ สารกระตุ้นที่ได้จากพืชที่หาได้ทั่วไปนะสารบางประเภทจะส่งผลแย่หรือส่งผลดี อยู่ที่การใช้งานของบุคคลแต่ละคน อาจจะทำให้เกิดผลประโยชน์หรือไม่เกิดผลประโยชน์ อยู่ที่ผู้คนใช้งานครับ และวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ